ไป ย่างย่างย่าง อ๋อเธอนายบุญเก่งได้ ถึงสุ่มได้ถึงไก่ พี่น้องเอ้ย เลี้ยงนะ แม่นว่าไอ้เกิ่ง
โดย
อย่าบอกว่าโดยซื้อได้บ้ามือใหม่ว่าไก่เสียบ่แม่น
บ่ให้เชียร์ เชียร์เลยถ้ามันไปเนี่ยเชียร์แล้วครับมันไป
อยู่ ใครอยู่มันไปมันเจ้าบ่เอาไปอันนั้นมัน
ยานปล่อยจนไอ้ มันมามีเขา
เบิ่งเนี่ย
ว่าเห็ดหมกอันนั้นฮานผักพ่อแม่เพิ่น
กันโย
มุกก็ยัง
จักหมกไปยังแล้วเฮาก็บ่ฮู้คือกันเลย
แหน่วันนี้หัวยิ้มเปื่อยๆอยู่ยิ้มใส่บ่าวจ่อย
ไปเฮ็ดอยู่ไสล่ะ
ก็เฮ็ดในบ้านเฮานี่แหละ
มุกอีหยัง
เอาเขาเฮ็ด
กันโยบ
หมกไอ้ช่างเขาอัน
โอ
เขา
พาก
้
เขาอัน
ยห่อ
เพาะ
ข้าว
พอ
ห่อข้าว
ขอกิน
ห่อข้าว
ขอเขาไปยายนะบ่
ยกไปยายแต่แม่แหละยายนำบัตรนำยังนางลอยประเทศบอก
โดย เฮ็ดคือกัน
เฮ็ดผัดเฮาเราบ่ได้ให้ใส่ขออยู่เช้านี่เขาก็ลงเลย
นั่นก็หมอแล้วไปหมอแล้วไปยายเอง
จะได้ก็ให้ในนี้ก็ได้ เออ
ไปยายแล้วก็เอิ้นพ่อเอิ้นแม่ นั่นแล้วก็มายายใส่หน้าหรอวะ
บ่
อ่ะบริเหตุคือบ้านเหรอแล้วห่อข้าวนะไปยายในวัดยายในวัดแล้วเขาเจ้าก็ญาติกันมันก็สลับเปลี่ยนกันแล้วก็เอามาใส่หน้า เอามาใส่หน้าแล้วก็มาใส่ให้พี่ตาแห่
ให้ เออ
เฮ็ดคือกันเหรอ
กันนั่นแหละ
เจ้าคนบาโบ
เขาเห็นเขาเห็นเขาบ่เห็น
เออ แต่เจ้าบ่ได้เฮ็ดเนาะ
พวกนุชละเอียดเนาะมันวนกันไปละอ่ะนะ มันละเอียด
โอ้เราจังใดก็เราตามเอาเองเลยเฮ้ย
น้ำไปเออคลำเพื่อนี่อุเกียจะกูละเอียด
เราสิไปเอาจักมื้อใด
นะ เนี่ย
จักตัดน้ำเฮิงนะก็ปุดปุดปุดก็ดึงออกดึงออกแล้วมันสิเฮิงหยัง
โจทย์ทิพย์เนี่ยหันแล้ว
เราก็เกไว้ใส่พื้น
มันแดดเลยจูดโลดนางลอยอันใบใหม่จะดีกว่าจะสิฮุบเข้าไปอีกจูดถิ่มโลดมันก็แป้นไปโลด
อืม
จูดมันยังแปลนไปนำ
อืม ใบใหม่จูดมันก็แป้นนะดีกว่าสิฮุบเธอว่าสิฮุบเข้าไปในอีกโอ้ย มันแดดเลย
เฮาใจเฮาจะจูดเงาอันนี้ครับ เฮาถมเลย
ห่วยจะอยากจูดจะก็จูดแล้วเลย
บ่ให้มันแห้งใบไม้แห้งแล้วพอนึกว่าบ่ได้เฮาอยากได้ไม้อันนั้นอยากเฮาจูดได้
อืม
ไม่หยัง
เงาก็นั่น
ไม้เราจะเฮ็ดพื้นเต้า
มันบ่ใหม่ดอก
คำมันแห้งก็บ่อยู่ดอก
ให้มันเป็นมันอะไรเลย
ก็สิใส่ในเงามันทำให้มันตายให้มันบ่ให้มันเกิดอีกนะ
บุญมี
ตีอันนี้นะตีกระ มีนตึกอะไรอะไรหาจุกตะกอง
อูดเหงามันอูดเหงามันต้องมัน แดด
แล้วจักสิเอาหยังมาฆ่าให้มันตายแล้วจะมันเกิดขึ้นอีก
ควร
เอ้า
ซับเราแล้ว
โอ้ย มันบ่ตายครับ
บ้า เจ้าตัดกูมันสิเหลือ
คันจะดุลิงามันน่ะตาย
บ่ดุบ่รู้บ่ได้
ไม่ได้หึง นะ
นะ
เขามีวิธีที่เขาเฮ็ดจัก
เป็นอะไร ยาขาหญ้ายาขาต้นไม้
บ่เขาพ่นจักเขาพ่นพ่นพ่นแล้วจักเขาเอาหยังมาใส่
บ่ เกียนเงามันหั่นแหละ
เกียนเงามันน่ะแล้ว จักเรามาตัดพื้นนี่เจ้าก็ใช่เราแล้ว
เกียนเงามันหอบเลยแหละ มันก็ตายแหละ
มัน สิเหลือหยังมันขาดนั่นแหละ คอยเห็นเขา ให้ใหญ่กว่านี้แล้วเขาเห็นยังไม่เหลือ
แต่เขายังมาคิด
บ่คันบ่ได้เป็นแนวนั้นทำเป็นคือจังซี่บ่ยากคันแบบคือต้นไม้จิกนี่บ่ยาก
เอา มันสิเป็นหยังนั่นนะ
เอาเจ้าอัน เจียนเงาตัวนี้เลยจะอันถากถากถากว่าพัดอยู่ในพัด
โอ้
มันยังมีหากอยู่
โอ้ยตาย
ตายจูด
ในเฮือนนั่นนะกุ๊กทำเลย
เนี่ย
ของกุ๊กมันยังตายไปเลย
ไผให้ห้องกะ
แค่ตอนนี่ถือแล้วค่ะ
ตายแน่เกิงเจ้าลองจูดจูดไปเรื่อยๆจูดไปเรื่อยๆบ่เหลือ
ตอนแล้วก็ ยอดมันขึ้นมาแล้วก็ลิยอดมันขึ้นมาแล้วลิสองสามเถื่อเรียบร้อยในเฮือน
เขาสั่งขนาดเลยมันไหมอันนี้นะ นี่ไหมนี่เขาสั่ง
คนตกมาแล้วบ่
ซื้อยาขายยาคนได้มาโหยใช่
โอเคโอเคสิได้จบคลิปเลยพี่น้องเอ้ยฝนก็สิตกสิมาแล้วสิได้เมื่อปลานางร้อยอะไรมื้อนี้ เมื่ออะไรได้นางร้อยไปไวมาไวได้มื้อนี้
โด
โดย
ขอบคุณ FC เด้อเบิดสุขุทุกคนแหละที่เข้าเบิ่งมาชมเนาะก็คือ
คือเมื่อไวแต่เบาลาว
บ่แล้วฝากไปเวียกแน่ เพิ่นว่าข้าวกินเพิ่นเบิดพี่น้องเอ้ยเบิดทั้งยังกระสอบหนึงเราอะเนาะ
หมด
แจกไว้
ข้าวทั้ง
บ่น้อ
ก่อน
น้ำก็ <coughs> รอให้ ยกเฮือนยกซ่านและเฮือนแล้วซ่านก็จังว่ากันดอก น่าสิเฮือนน่าสิแล้วก่อนเข้าเบิดติเฮ้ย
โอ้มันก็ต้องแล้วก่อน
เนาะ <coughs>
เพื่อนเลยก่อน ยัง
มันบ่ได้ยากแล้วยกขึ้นเพราะว่าเครื่องเขาก็ครบเบิดพอแห้ง
โดย
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อฝนสิตกแล้วก็สิเมื่อไวแล้วมื้อนี้ก็ดี
โอ้ยคนก็มา
เนาะ หรือบ่าวจอยสิอยู่กันแล้วแต่บ่าวจอยอันนี้
อย่าพึ่งนะยังไม่ได้ฮอดเวลานี่ห่วยให้มันได้คลิปหนึ่งกันมันหา
งานเมื่อบ่
ให้ได้คลิปหนึ่ง
ได้9 นาที
<laughs> อ่า สิถ่ายต่อก็ถ่ายให้เนาะบ่าวลาวจบคลิปได้มันยาวแหละครึ่งชั่วโมงพอแห้งแล้วสบายดีนางร้อยไอ้เกิ่งสบาย
นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกมมีโทษโทษอย่าไปมานผ่านให้อย่าไปเบียดอายุมั่นขวัญยืนไปทางใดให้มีชื่อเหือไปทางเหนือซื้อเงินสวยคำเด้อบ่าวลาวเด้อ
โดยอาสาธุสาธุเนาะ
เข้าไป
จ้า
สบายดีสบายดี
สบายดี
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พาไอ้เกิ่งไปเอาของในหลังรถ เป็นหยังเด้เนาะไอ้เกิ่ง
จักเป็นจัง
บ่จักอีก บ่เป็นหยัง
เลือกโทรศัพท์นะแก้มาโลดก็ได้เด้อ
เออ
เอาไว้
ที่ขั้นมันสอบทางใดอะ ที่ขั้นไปสอบแปดแปดลงคันหนึ่งแล้วเนาะ อันเดบักอันหันเดอันเดแปลงเด
บักกะจุนน่ะ
เออบักกะจุน มันขี่รถนั่นนะมันตามไปเลยเลย
ป้าถอยเกิง ไต่ไม้ก็เป็นบาดนี้ เจ้าคือบ่แบ่งไม้มาให้เขาตอนนั้นน่ะ
ไหนนะ แล้ว
เอาเสาเขา เจ้าเอาไปแล้วบ่แบ่งให้เขาคืน ไปช่างดุดอันนี้นะ
โอ้โห
โอ้ ขัดนาจะมืด นี่แหละพี่น้องเนาะ พาไอ้เกิ่งมาเอาของพี่น้องที่รถ วันนี้ได้หยังเด้ของไอ้เกิ่งเป็นของขวัญสะใภ้ลาว พี่น้องเอ้ย เปิดแต่มี่ เปิดท้ายไว้นี่ เปิดนะแม่ บ่เปิดนี่ได้ บ่เปิดสิฮู้จักว่า
ท้ายมา
ค่อยลง อีหยังแน่นี่
ไก่ แล้วก็ซุ่มไก่ เสือกเข้าเมื่อนั้นให้แล้วบ่เมื่อวาน
ให้แล้ว เจ้าเสียไปเฮ็ดหยังไก่น่ะ
เลี้ยง
แม่นบ่ เลี้ยงใส่ปากหรือเลี้ยงใส่หยัง
เลี้ยงนี่แหล้ว เลี้ยงให้มันไข่ให้มันแล้ว
โอ้ย เออ เอาไปนำเชือกแดงๆ เนี่ย
อันตราย
เชือกแดงๆ นั้น เส้นเดียวนั่น บ่เอาแต่เชือกตัวนั้น อย่าบอกนะว่ามามือใหม่ใช้ไก่เอาไปเลี้ยงนะ หมดแล้วว่ะ
ตู้นี่
โอ้ย
สาวน้อย
นี่หยังนะ ไอ้เกิ่งเฮ็ดไปแล้วบาดนี้ เมียก็มี ไปหาแซวเขา โอ้ย นายบุญเกิ่ง
สิอยู่บ่ อันนี้บ่
ถ่าข่อยแน่
เอาไป
ข่อยปิดรถก่อนแป๊บนึง
บ่ปิดมันนะ กลับมาจะมาปิด
ไป ย่าง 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 อ๋อ เธอนายบุญเกิ่งได้ถึงสุ่มได้ถึงไก่ พี่น้องเอ้ย เลี้ยงนะ แม่นบ่ไอ้เกิ้ง
โดย
อย่าบอกว่าโดยซื่อได้ว่ามือใหม่ว่าไก่เสียบ่แม่น
บ่ให้เชียร์ เชียร์เลยถ้ามันไปมันเชียร์แล้วให้มันไป
อยู่ ใครอยู่มันไปมันเจ้าบ่เอาไปอันนั้นมัน
ยานปล่อยจะไหน มันมามีเขาครบเฮ็ดได้
มันสิครบแนวใดเจ้าขัง
เดี๋ยวนี้ทำประกันบ่ได้ได้ ให้สิดุขังก็ให้ปล่อยให้มันไปนี่
อ้าว ก็ขังมันก่อนแล้ว
ก็ขังให้ก่อน
ที่เหลือบ่มีจักโตติตอนสุดท้าย เออ ปล่อยแล้วเขาเรามากะ มันกิน เออ <laughs> พอดีไก่หมดติ นี่พี่น้องป้าด
ไอ้ผู้ชายเจ้าได้ก็คิดว่ายังจะเดา
ยังในกระสอบ
ย่างในกระสอบ
ไก่บ่แม่นบ่จ้ะ ไปคิดว่าแม่นแล้วก็แม่นแหละ ไก่
โมเมนต์น้องลอยเอาไปเลี้ยงใช่ป่าก็จักนี่
แม่นบ่เจ้าอยากได้
อยากได้เขาบ่ได้กินนะ
อันนี้ก็ได้เลยดิ
ฮะ
อ้าวคนมาแล้วบัดนี้
สองเขา
ซื้อให้มาเลี้ยงได้
บ่ได้ให้ซื้อมาต้มเลย
เออ มื้อแลงแล้วไปจับหมูมันน่ะมาขังใส่กันโลด
ไม่ใช่เขา
ให้มัน นั่นเด้ให้มันติด
โอ้สิอยู่บ่บ่าวลาวนี่นะ
เอาไปยังมันสิบ่อยู่ เจ้าก็มีแหละความคิดเจ้าหัวคิดเจ้าเฮ็ดแนวใดมันสิอยู่
มัน
เจ้าสิเฮ็ดแนวใดมันจังสิอยู่
มันลดออกบ่
ต้องเอาไม้แซมนี่ก่อน
บอกว่าเรา
เอาลงรถมันบ่ไปให้ดอก
ซื้อไก่ อยู่ตลาดบ่
จักอยู่ไสแล้วเอาใส่ซุ่มโลดหานางร้อยให้นางร้อยเป็นผู้จับใส่ไปลุกร้อยลุก ลุก
ลุกลุก
ห่วยว่าอยากได้อยากเลี้ยงไก่ ข้าวก็สิเบิดกินแล้วเอาในข้าวในไสมาให้ไก่กินบาดนี่อุ้ย
จับออกทีเดียวโต
มันสิบ่เหลือแต่ห่างบ่ไก่กับบาดนี้บ่ได้เกลือข้าวมันเด้
ยัน
อายุพี่น้องเอ้ยปล่อยมันกินนั่น
เจ้าก็สิบ่มีกินไก่ก็สิบ่มีกินละบาทนี่
ปล่อยมันกินแบบว่า
ค้างไว้ได้ไหม
ตั๊กแตนแมงมันเนาะของธรรมชาติ
ใส่ค้าง
บ่ได้ผูกขาเด้อหาเด้อระวังเด้อมันปุดออกโลดเด้
เรียบร้อย
จับกับผัวกับเมียนะ
พุดแล้วก็เรียบร้อยเลย
เจ้ามันเมามันเหย้าอยู่บ่จักไก่ก็ดี
นี่ลงเลย
ไก่ผู้ตัวนี้
ก็พอดีแหละแม่ท้องบาทนี่ไปปูตัวนึง
สามโตติ
เด้
เอาแก้เต็งไว้
เออเตอนางลอยได้ไก่แล้วเลี้ยงไก่แล้ว
นี่เรียบร้อย
เจ้าสิเลี้ยงบ่น้องลอย
อย่าลืมมาน้ำมันกินเด้อ
โดย
เฮ้มาพี่ เฮ้มายืนอยู่พี่
ว่าไป
ลงไปนั่งอยู่หั่นนั่งลง บ่าวลาวสิถ่ายรูปเอานี่ นางลอยได้เลี้ยงไก่แล้วเออเตอเลี้ยงบังกล้อง
ยิ้ม ยิ้มแน่ เอ้
ตั้งชื่อเอาเด้อไก่สองตัวน่ะสิชื่อว่าแนวใด
สามแล้วมีเลยในตัวหนึ่งซื้อมาก่อนเลย
อีกตัวหนึ่งอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย
ชื่อในใดน้องลอย
ซื้อมาก่อนหน้านี่ดิ
ไปหากิน ไปเลาะกินทางเรา
มันไปหากิน
โดย
จักเห็นมันนอนหรือบ่ผู้เจ้ากันมีแต่มันไปหากินตลอด
บ่
มันนอนอยู่นี่เลย
นอนน้ำหมู
เอามาค้างน้ำกันก่อนให้มันติด
โดย
มัน
ให้มันติดกัน
ติดแล้วมันสิไปนำกันบัดนี้
โดย
จะก็ไว้ในตารางมันนะแต่วันนี้ฝนตก ฉันไว้นี่ก็ได้
ปา
เปียก
เตอนางลอย
ไว้นี่ก็ได้
อันดับแรกก็ได้ไก่ก่อนเนาะ
โดย
ต่อไปก็บ่แน่ได้บางทีแบบผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อยากให้นั่นให้นี่ได้ซะซื้อไก่ซื้อหมูเข้าไปอีกตัวใหญ่กว่าซื้อหมูบัดซื้อแบ้อีกใหญ่ขึ้นไปอีกซื้อแบ้ซื้องัวเนี่ยนี่นะแบบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยนะสัตว์เลี้ยง
โดย โดย
อยากได้อีกบ่
อยากได้
อยากได้ มีหยังแน่จะบ่อยากได้
สิเลี้ยง สิเลี้ยงได้อยู่บ่
เจ้าขยันอยู่บ่ ฮะ
ป่านี่นะ
มีงัวมีอันมีแบะจะต้องรู้ได้ป่ะนี่
ป่านี่นะ
ดกแล้ว
ขยันอยู่บ่
เจ้าสิมาผูกไว้บ่ได้ได้
ไม่ได้ปลูกได้ปล่อยให้มันไป
เจ้าต้องเลี้ยงได้
ปล่อยให้มันไป
ให้มันไปกินหญ้า
ปล่อยไปกินข้าวเขาเฮ็ดได้สบาย
เด้อ
ไอ้
นี่บ่าวลาวสิทดสอบเบิ่งอันดับแรกนี่ไก่เจ้ามันหิวน้ำได้แต่เช้าผมยังบ่ได้กินน้ำนี่
เจ้าสิเอาน้ำมันใช้ให้มันกิน
<laughs> เอาน้ำในใส่เอาน้ำใส่หยังให้มันกินบัดนี้
ปล่อยไว้ตลอด
มันหิวน้ำมันฮ้อนได้อ้าปากป่องๆแป่งๆอยู่ฮะ
เจ้าสิเฮ็ดในได้สิให้มันได้กินน้ำ
ใส่
อันนี้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ที่ซื้อเตียงให้เจ้านี่แหละนางลอย
โดย
จำได้บ่ชื่อเพิ่น
จำ
พ่อยังแม่ยังจำได้อยู่
แม่อารมณ์
เด้จำได้เลยเด้
แม่นางน้อย
แม่นางน้อย
อันนี้
โดย
แม่นางน้อย
จำได้แล้วจำได้แล้ว
กับพ่ออารมณ์
โดย
ตบมือให้นั่งร้อยจังนี้จำได้
วันณะบัวทอง
บรรณะบัวทอง
นี่มานี่มันก็มาเรียกคะแนนความสงสารนี่ จาก FC <laughs> นี่
ใจมันก็เข้ามาโลด
มันก็อยากกินคือกันนี่มันก็ล่อแบบ
อ้าวมันกินเลยเด้
ของบริจาคจาก FC
มันกินแล้วเขา
โดยแมนอยู่แต่ว่ามันอยากกินนั่นหัวอาหารจาก FC นี่
โดย
อยากกินหัวอาหารจาก FC เพื่อ FC ผู้ใหญ่ใจดี
ขังไว้นำกัน
เอาเถอะ
สิ
ตะแลง
เลยจ้าเถอะ
ฝากเงินมาซื้อหัวอาหารให้น้องหมากินหั่นนะ
เป็นอะไรยังอันนั้นอยู่ยังเงียบอยู่บ่
ยังเงียบอยู่ผู้ที่ว่า
มี FC หนึ่งกับเพิ่น FC คนหนึ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิฝากหัวอาหารกับของใส่มาให้นางร้อยว่ะ
ล่าสุด
โดย
ล่าสุด
เงียบ
บ่อันนี้ล่าสุดบ่าวลาวก็สิเว้าซะ
บ่ อยู่หั่นนั่นบ่
มี FC ผู้หนึ่งแหละทักมาขอเลขบัญชี อยากโอนเงินมาซื้อหัวอาหารแล้วก็ซื้อข้าวก็มาให้น้องหมาเพิ่น ส่งเลขบัญชีไปเงียบไปเลยบาดนี้
จักแล้วบ่ จักแล้วเพิ่นยังบ่ว่างบ่จัก
พอ
จักสิว่าจังใดอันนี้ก็ดี
ให้มันกินหมดก่อน
ยังบ่ว่างบ่
พอแล้ว
พ่อซะเลย
มันยังตื่นอยู่
มันยังย่านอยู่
มันยังยาก
อย่าบอกเด้อว่าไก่นี่บ่เห็นฮอดข้าวซ้ำนี่กินข้าวสารบ่เป็นบ่จัก
ฮะ กินกระซาเป็นกินเนี่ยข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกโอ้มีแล้ว
มันกินหยังเนาะไก่สองโตวนี่มันบ่จักกินข้าวสารจ้ะ
กินห้ำ
ก็เกลือห้ำเกลือข้าวเปลือกบ่จักเนาะ
เปลี่ยนกินห้ำ
มันยังไม่ได้กินมันยังเมื่อยอยู่
ยังมือ ยังไม่กิน
เป็นไปบ่ได้ดอกไก่ที่กินข้าวสารน่ะ
มันอยากแต่มันกิน
เนี่ย
เอาสิบิน อยากบินเลยหั่นน่ะ
หาทางหนี หาทางหนีหั่นเด้
น่า
หั่นเด้
มันยังตื่นเต้นอยู่
ความเสย
มันได้มาอยู่กับเจ้าของใหม่มันยังตื่นเต้น
กระสร้างมันบ่อยากกระสร้างมันเดี๋ยวมันหิวมันสิกินเอง แต่ว่าไก่นี่เฮาซื้อในตลาดบ่เอาไว้โลดเอาไว้ผูกนั่นผูกนี่
เอาไว้โลด
ไก่นี่เฮาซื้ออยู่ในตลาดพี่น้องไอ้ตัวละแสนเด้อไก่นี่
โดย
ซุมนี่ก็แสนหนึ่ง
แพงเนาะ
เป็น300,000นี่ทั้งเบิดนี่นั่งลอยเอ้ย
500
นี่พูนตัวสิมากินนะพูนพูนพูน
อันเด้
<laughs>
ตัวน้อยแล้วมันสิเลาะถึงนี้
ไม่ใช่ตัวดำตัวนั้น
ไก่เขาเจ้านี่แผ่เนาะ
เออไก่นี่มันแพอยู่แล้ว
ไก่เจ๋
ตัวกันทิน
ก็บ่เลี้ยงดอกมันตัวน้อย
เฮงทินนะอื่นๆเลย
เด้กินแหละนางร้อยคิดว่าสิบ่กินซะดอก
เย็น
มันยังเมื่อย
เออมัน
เพิ่นยังเมา
มันยังเมา
เมามันอยู่ในกระสอบ ขี่รถมาไกลอีก
อุ้ยตัว
เด้ตัวสีขาวไปหันเด้หันเด้หันเด้หาทางเขาเลย
ฮะ มันยากแบบนั้นเลยนะ
หันเด้จิกลงให้มันขึ้นดึงดึง
กระสร้างมัน
อย่ามัน
ให้มันกินกินเบิดแล้วก็อย่า เพราะมันไก่ใกล้กันนะพี่น้องเอ้ยมันสิเฮ็ดแฮงก็บ่ได้เด้ แต่
ไก่
จะดึงอันนี้ลงมา
นั้นมัน
เขาดิ
ให้มันเข้า
แต่นั้นไก่เจ้าไก่ข่อย
บ่อย่า ทำให้เขา
สร้างมันนางลอยมันกินโลดมันกินเบิดแล้วก็อย่า
อย่ามันกิน
ไก่ นั่นแหละเพื่อนนั่นเนาะ
บุญมี
เพื่อนบ้านเพิ่น พี่น้องที่เพิ่นนั่นแหละ เจ้าของที่นี่แหละ ยัง
ยังนะ
หมดบ่
บ่จ่อยเบิ่งบ่เบิ่งครับโอ้ย
เบิกเนี่ยได้ลูกเจ้า
กัดตา มันกัดตาเลยเนี่ยเขาตา
ยัง
มันอะไรมีฉัน
เนี่ยเขาตาบ่เห็นเรื่องดำ
มันยัง มันยังอันนี้นะ
ในหิมตานะ
โอ้ยบุญมีเบิ่งไก่อีกเออโถูมันจะไปจับไก่
เคยเห็น เคยเห็นไก่เอ้า
อยู่
จับได้หัวชักลงนี่เด้
เด้คาดแล้วเด้เด้สิคาดแล้วเห็นบ่ เบิ่งยุขึ้นเลย
น้ำลายเหือยืดหยด
เด้
แต่ว่าไก่สองตัวนี่ก็แพงเด็กหน่อยนะ มันบ่จิกนี่บ่จิกบ่ซับ
เออ ไก่บางตัวมันเห็ดปกแล้วแหละ
โอ้ยดิ้นตายออกมาแล้ว
เห็นแต่ทีแรกเลยขึ้นมา
ตามมาซื้อ
สื่อในได้ไอ้เกิง
คิดดีๆเด้อ มาอยู่น้ำนั่งร้อยแล้วก็มาขับมาคูนได้บาดนี้เนาะของแม่แพร่พันธุ์หลายๆ
โดยสาธุสาธุสาธุ
เอาไว้ให้
แม่นอยู่บ่ออกไปบัน
พันธุ์หลายๆอายุมั่นได้คนยืนได้บ่ให้
มาให้
ล้มให้ตายได้
โดย
ออกไปไปลูก
เนาะ
โดยโดยสาธุ
แม่นอยู่บ่เฮ้ย
อายุดีมีแห้งได้
แม่น
มานี่ก็มาคำมาคูนได้บ่แม่นมาทุกข์มายากได้
เจ้าคือกันให้อยู่ดีมีแห้ง
อืม
มาพานผู้เจ้าบ่แม่นได้บ่เอาได้แบบนี้
อ่า
เอานะแม่ลูกตกได้จะได้นี่หัวซักลงหัดสิบ่ตื่มหมดแล้ว
เอานั่งร้อยนั่งอันนี้ ให้ลูกจะเข้ามานั่งเนี่ยมันเจ็บกระโตนะ นั่งไว้ ให้กรรมการมาสิ
แต่ว่า
เขาโดยให้
ไก่ตัวน่ะกับไก่แม่เนาะ
อะไรอะ
โดย
ไก่แม่ก็พอดีนะไก่แม่สองไก่ผูตัวหนึ่ง
เออพอดีแม่สองผู้หนึ่ง
เอาไปเพียงไก่ผูลาย
บ่แต่ว่าตัวน่ะจะมันไปกับไก่ผู้นี่
มันที่ไข่แล้วแหละตัวนั้นนะ
เออให้เด้น่ะเด้น่ะเด้น่ะ
เด้
มันที่ไข่แล้ว
เออ ไปกับไก่ผู้ใหญ่อัน
มันไปกับไก่ผู
ไอ้งูดเนี่ย
บ่เหิงดอก
พันไก่เพิ่นมีแต่ไก่แจ้ มันเลยออกแม่แพร่พันธุ์
บ่ได้แก้เลยอันนี้
นักสู้ แม่มันนั่น
บ่ตัวนี้ไก่พม่านั่น
พม่าบ่
ไก่พม่า
อืม
นั่งยาวๆ
นี่ครับไก่พม่าผู้
ใครก็อยากได้ให้ได้ไก่พม่านี่ เนาะ
เออ
แพงได้ไก่พม่านี่
ลาวเรียกไก่พม่า
อามาได้ใช้นั่นน่ะ
โตละ
เขาเอามาแต่ไทย
4-5-6 พัน
โอ้ยลูกเข้ากาย
เอา
พม่าศาสตร์นี่
ลูกกับ
คืนมันลม
ไก่พม่า เราบ่ขายบ่ไก่พม่านี่
โอ้ยเราแพง
เกือบสไลด์ห้องบนเรือ
ลูกมันได้ถือยัง
โอ้ยน้องลอยให้ผู้ก็เป็นบัดนี่
บัดลูกบ่คุ้มเลยก็สิหายผัวได้ อยู่นำกัน ลูกตกเตียงนี่จังน้อยเหือนี่
ฮะ อย่าอม
ระวังแล้วแหละเอากอกยงกอกยามาไว้แทนนี่ปลาลูกเอานั่นเข้าปากมัน
มันฮะ มันหะดูหาแค่
เบื่อจังน้อย
อย่างน้อย
ลูกคอ มันเป็นไอ
เป็นหยัง
ใครไปไหน
จะนอน
ไปไหนเนี่ยคือว่ามีสมอย
แต่อากาศมันเย็นเฉยๆอากาศมันเย็น
เมื่อคืนนี้
แต่คืนนี้
อากาศมันเย็นกันมันก็ออกธรรมดา
อืม
โอ้ย
ขนาดลูกข่อยยังไม่ได้นอนเมื่อคืน
คอยกิน
นี่ข่อยเนี่ยยังไม่ได้นอนเมื่อคืนเลยนี่
คอยกินน้ำตาล
มาต่อนี่
ไป
ข่อยแล้วยังไม่ได้นอนเลย
อ่าเมื่อคืนนี้นะ ไปทางไหน
ลูกบ่สบายเป็นหวัด บ่แม่นบ่สบายดอกเป็นหวัดซื่อๆ
อันผู้เข้า โรงเรียนท่านว่า
มันเป็นหวัดแล้วมันนอนบ่ได้
ผู้น้อยหั่นล่ะ
มันหายใจบ่ออก
อันตรายเด้อ กวดเลยบ่ ไปกวดเลยบ่
บ่เป็นหวัดซื่อๆมันนอนแล้วมันนอนบ่เป็นเด็กๆหน่อย มันหายใจ
อ่าคัน กะแม่นหั้นแหละก็นอนบ่เป็นหั้นแหละมันหันใจผืด
มันตันดังมัน
ได้ยินอยู่บ่ในคอมันอ้า ได้ยินนะ
บ่
ยังออกไอ้
แต่มันเป็นปอด